ไอ้ตาลุงคนนี้ก็คือตาลุงที่ออกมาในฉากแรกที่มาเรียกเราที่บ้านน่ะใน trailer สองนั่นแหละนะครับตาลุงคนนี้มีชื่อว่า Brian Heder นี่ชื่อลุงไบรอันทุกคนลุงคนนี้ก็อารมณ์แบบลุงใจดีแถวบ้านครับแล้วก็จ้างงานเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็เป็นงานเกี่ยวกับแป้งอะไรอย่างงี้เนาะอืมแกก็มีคำคมนะครับนี่ไม่มีอะไรดีไปกว่ามัดไซตอนพระอาทิตย์ตกแล้วเว้ยนี่มัดไซก็น่าจะเป็นชื่อเมืองมั้งนะอืมนี่ไบรอันครับเป็นพ่อค้าค้ายาชื่อดังในยุคทองนะครับอาจจะเป็นอดีตก็ได้นะครับผมว่านะอืมแต่ตอนนี้ก็น่าจะทำอยู่นะและแกก็เอ่ออ๋อนี่ไงเธอทำแกทำอยู่นะครับแกลักลอบขนแป้งในเมืองริโอเนดาคีนะครับโอ้ยเมืองนี้ก็ขนแป้งเลยครับเนี่ยไบรอันนะก็ยังเอ่อส่งของอยู่เรื่อยๆนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็แกก็ทำงานอยู่กับเมียคนที่สามครับนั่นเจ๊ทรงโตนี่นะนี่โอ้มีเมียมาแล้วสามคนครับเจ๊คนนี้เป็นคนที่สามครับ number three นี่แล้วเขาก็อยู่ในวงการนี้มาอย่างช้านานนะแล้วก็ทำงานสกปรกนี้ด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือขนยาขนแป้งขนทุกอย่างนี่มันผิดกฎหมายแล้วมาอยู่ที่เมืองนี้นี่ไงนี่ก็คือเมียของพี่แกนะครับนี่ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ ใช้ได้เลยครับเนี่ยอ่ะและแกครับก็มีคำคมอีกอันหนึ่งครับโคตรฮาเลยนะครับแกบอกว่าฉันขนหญ้าเขียวมาเยอะมากในเครื่องบินลำนี้ฉันสามารถทำให้ทั้งรัฐรีโอเนดาลอยได้เลยนะโว้ย <laughs> ประมาณนี้ครับขนหญ้าเขียวมาเฮ้ยทำให้ทั้งเมืองลอยได้อะไรเงี้ยก็เป็นคำคมของพี่แกครับและแกก็เป็นคนที่จ้างงานพระเอกนะครับนี่ไบรอันอาศัยอยู่ที่เมืองเนาะอืมแล้วก็ให้เจสันคนนี้แหละนะครับอาศัยอยู่ที่บ้านของแกโดยไม่ต้องเช่านะครับน่าจะเป็นหลังที่เจสันมันทุบหลังคาหรือว่าซ่อมหลังคาอยู่นั่นแหละนะครับนี่และตราบใดที่เจสันทำงานให้กับเขาอยู่เขาก็จะพาเจสันไปดื่มเป็นครั้งคราวนี่